ครูนะครับครูพัชรพลกันเกตนะครับในรายวิชาพละศึกษา นะครับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรติดตามรับชมได้เลยครับ วันนี้นะครับเป็นรายวิชาพละศึกษานะครับเราจะเรียนกันเรื่องนะครับกฎกติกาในกีฬาฟุตซอลนะครับแต่เป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยครับ มีใครพอจะทราบไหมครับเกี่ยวกับกฎกติกาในกีฬาฟุตซอลนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ข้อนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ในกฎกติกาต้องจำเป็นต้องปฏิบัติตามหรือไม่นะครับเดี๋ยวเป็นอย่างไรนะครับติดตามต่อกันได้เลยนะครับ ข้อ1นะครับว่าด้วยเรื่อง สนามแข่งขันนะครับสนามแข่งขันนะครับจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีความยาวต่ำสุดอยู่ที่25เมตรนะครับและสูงสุดอยู่ที่42เมตรนะครับสำหรับความกว้างของสนามนะครับต่ำสุดอยู่ที่15เมตรนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่25เมตรนะครับภายในสนามนะครับก็จะมีเส้นนะครับที่บ่งบอกเกี่ยวกับเขตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเขตโทษนะครับเส้นกึ่งกลางนะครับ รวมถึงนะครับเส้นโค้งนะครับที่มุมนะครับสำหรับไว้เตะมุมนะครับ มีจุดนะครับมีจุดไม่ว่าจะเป็นจุดโทษจุดที่1นะครับแล้วก็จุดโทษจุดที่2นะครับ ใช้ในแต่ละโอกาสในการแข่งขันนะครับอันนี้คือรูปแบบของสนามแข่งขันนะครับ ต่อมานะครับเป็นกฎกติกาข้อที่2นะครับว่าด้วยเรื่องนะครับ ลูกฟุตซอลนะครับ ลูกฟุตซอลนะครับจะมีคุณลักษณะและหน่วยวัดนะครับ ที่เฉพาะเจาะจงนะครับโดยลักษณะของลูกฟุตซอลนะครับจะต้องเป็นลูกทรงกลมนะครับ จะทำด้วยหนังหรือวัสดุอื่นๆที่เหมาะสมนะครับแล้วแต่โอกาสนะครับ เส้นรอบวงนะครับของลูกฟุตซอลนะครับจะไม่น้อยกว่านะครับ62เซนติเมตรนะครับและจะไม่เกิน64เซนติเมตรนะครับขณะเริ่มการแข่งขันนะครับลูกฟุตซอลนะครับจะต้องมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า400กรัมนะครับและไม่มากกว่า440กรัมนะครับ และความดันนะครับความดันลมของลูกฟุตซอลนะครับจะอยู่ที่ 0.4 ถึง 0.6 นะครับระดับบรรยากาศนะครับ โดยลูกฟุตซอลนะครับระหว่างทำการแข่งขันนะครับ หากเกิดการชำรุดนะครับหรือว่าทำให้ผิดรูปไปนะครับก็จะมีการเปลี่ยนนะครับนำลูกฟุตซอลใหม่นะครับเข้ามานะครับใช้แทนระหว่างการแข่งขันนะครับโดยนะครับลูกฟุตซอลนะครับจะถูกวางไว้รอบๆนะครับ สนามนะครับเพื่อใช้ในการแข่งขันนะครับโดยจะมีนะครับบอลบอยหรือเด็กเก็บบอลนะครับ คอยถือลูกฟุตซอลอยู่นะครับเพื่อเอาไว้เปลี่ยนหรือเอาไว้เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับลูกฟุตซอลลูกใหม่นะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาหากมีการนะครับเตะ หรือทำการแข่งขันนะครับลูกฟุตซอลออกนอกสนามนะครับจะได้มี ลูกฟุตซอลนะครับไว้ใช้ในการแข่งขันนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อกันเลยนะครับสำหรับข้อที่3นะครับกฎกติกาในกีฬาฟุตซอลข้อที่3นะครับว่าด้วยเรื่องจำนวนผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นนะครับในการแข่งขันนะครับจะมีผู้เล่นทั้ง2ทีมนะครับ โดยแต่ละทีมนะครับจะมีผู้เล่นในสนามไม่เกินฝั่งละ5คนนะครับโดยใน5คนนั้นนะครับต้องมีผู้รักษาประตูอยู่ในนั้นด้วยนะครับปัจจุบันนะครับจะมีรูปแบบการเล่นนะครับที่เรียกว่า power play นะครับอันนั้นนะครับจะนำผู้เล่นนะครับเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูนะครับเพื่อ ให้จำนวนผู้เล่นนะครับมีมากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับเพื่อได้เป็นความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ แต่ถึงจะนำผู้เล่นมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับแทนนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องมีจำนวนแค่5คนอยู่ในสนามนะครับ และการเปลี่ยนตัวนะครับการเปลี่ยนตัวในกีฬาฟุตซอลนะครับจะสามารถเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลานะครับไม่ต้องแจ้งผู้ตัดสินนะครับแต่นะครับจะมีการเปลี่ยนตัวอยู่ที่เขตเปลี่ยนตัวเท่านั้นนะครับและจะมีการแลกเปลี่ยนเอี้ยมนะครับอยู่ที่เส้นเปลี่ยนตัวเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คืออุปกรณ์ของผู้เล่นนะครับ อุปกรณ์ของผู้เล่นนะครับว่าด้วยความปลอดภัยนะครับผู้เล่นจะต้องไม่ใช้อุปกรณ์หรือสวมใส่สิ่งใดนะครับ เพื่อเป็นอันตรายต่อฝั่งตรงข้ามหรือเป็นอันตรายต่อผู้เล่นอื่นนะครับรวมถึงเครื่องประดับต่างๆทุกชนิดนะครับห้ามใส่ลงในสนามเด็ดขาดนะครับ โดยอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับในกีฬาฟุตซอลนะครับก็จะมีนะครับชุดการแข่งขันนะครับที่ทำตามกฎระเบียบของการแข่งขันนะครับต้องแจ้งนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันก่อนทุกครั้งนะครับสำหรับชุดการแข่งขันนะครับ2ก็คือรองเท้าฟุตซอลนะครับ รองเท้าฟุตซอลนะครับต้องไม่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับใดๆนะครับต้องได้รับมาตรฐานนะครับของฝ่ายจัดการแข่งขันเท่านั้นนะครับ3ก็คืออุปกรณ์ป้องกันนะครับอันนี้คุณครูยกตัวอย่างสนับแข้งมาให้ดูนะครับสนับแข้งในปัจจุบันนะครับจะไม่ใช่แค่สนับแข้งอย่างเดียวแล้วนะครับเขาจะมีนะครับที่รัดนะครับที่เอาไว้ใส่สนับแข้งกับขาของเรานะครับไว้แนบชิดกันนะครับเพื่อไม่ให้สนับแข้งของเรานะครับเลื่อนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันสำหรับนักแข้งของเรานะครับเพื่อไม่ให้ถูกกระทบกระทั่งหรือเป็นอันตรายระหว่างการแข่งขันนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์เบื้องต้นนะครับสำหรับกีฬาฟุตซอล ต่อมานะครับคือข้อที่5นะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้ตัดสินนะครับโดยอำนาจหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ จากการแข่งขันในแต่ละครั้งนะครับผู้ตัดสินจะมีหน้าที่ควบคุมนะครับ ความถูกต้องของกฎกติกาการแข่งขันทั้งหมดนะครับและมีอำนาจนะครับหน้าที่สูงสุดในการแข่งขันนะครับผู้ตัดสินนะครับมีหน้าที่ชี้ขาดนะครับผลการแข่งขันรวมถึงนะครับการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นการยุติการแข่งขันนะครับการ ขออนุญาตนะครับพิจารณาลูกบอลนะครับ การหยุดการเล่นเมื่อเกิดการปะทะอย่างรุนแรงนะครับ ผู้ตัดสินนะครับจะทำหน้าที่นะครับคอยดูแลเกี่ยวกับ ความเรียบร้อยของการแข่งขันนะครับ ความถูกต้องของกฎกติกานะครับ มารยาทในการแข่งขันต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับ ปัจจุบันนะครับผู้ตัดสินต้องดูแลเกี่ยวกับมารยาทนอกสนามด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับจะสังเกตว่าไม่ใช่เพียงแต่ผู้ตัดสินที่เป็นผู้ชายนะครับ ปัจจุบันยังมีผู้ตัดสินนะครับที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ คุณครูยกตัวอย่างในรูปนะครับ ให้นักเรียนดูกันนะครับสำหรับผู้ตัดสินที่เป็นผู้หญิงนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นข้อที่6นะครับว่าด้วยเรื่องผู้ตัดสินที่2นะครับ ผู้ตัดสินที่2นะครับได้รับการนะครับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ด้านตรงข้ามของสนามนะครับ ที่ตรงกับผู้ตัดสินที่1นะครับ เขาได้รับอนุญาตให้ใช้นกหวีดได้นะครับสำหรับผู้ตัดสินที่2จะช่วยเหลือผู้ตัดสินที่1นะครับในการควบคุมการแข่งขันนะครับ ให้เป็นไปตามกฎกติกามารยาทของการแข่งขันนะครับ โดยผู้ตัดสินที่2นะครับ มีอำนาจในการสั่งหยุดนะครับ การเล่นนะครับ เมื่อมีการกระทำผิดกฎกติกาต่างๆนะครับ โดยผู้ตัดสินที่2นะครับ หากประพฤติตนไม่เหมาะสมนะครับ หรือว่า ผู้ตัดสินที่1เห็นว่าประพฤติตนไม่เหมาะสมนะครับ สามารถเปลี่ยนผู้ตัดสินนะครับที่2ออกจากการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ โดยผู้ตัดสินที่1นะครับจะต้องเขียนรายงานนะครับ เสนอต่อผู้มีอำนาจหน้าที่ในการรับผิดชอบนะครับ เพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ ต่อมานะครับคือข้อที่7นะครับ ข้อที่7คือนะครับ ผู้รักษาเวลาและผู้ตัดสินที่3นะครับ โดยหน้าที่ผู้รักษาเวลานะครับ และผู้ตัดสินที่3นะครับ ต้องได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ โดยจะนั่งอยู่ที่นอกสนามนะครับ หรือนะครับยืนอยู่ที่นะครับ เส้นแบ่งแดนนะครับ ด้านเดียวกับเขตเปลี่ยนตัวนะครับ โดยผู้รักษาเวลานะครับ และผู้ตัดสินที่3นะครับ จะใช้นาฬิกาจับเวลาที่เหมาะสมนะครับ และจำเป็นต้องมีอุปกรณ์นะครับ ที่แสดงให้เห็นนะครับ เกี่ยวกับการกระทำความผิดรวมนะครับ ซึ่งทางสมาคมและทางสโมสรนะครับ ที่เป็นเจ้าของสนามนะครับ จะต้องทำหน้าที่จัดเตรียมไว้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับกฎกติกาในกีฬาฟุตซอลนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ นักเรียนได้ทราบนะครับกฎกติกาในกีฬาฟุตซอลนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 7 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามนะครับ ลูกฟุตซอลนะครับ ผู้ตัดสินนะครับที่ 1 ผู้ตัดสินที่2นะครับ รวมถึงผู้ตัดสินที่3นะครับ รวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์พื้นฐานในการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนะครับ ทั้งหมดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับ เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับสำหรับกฎกติกาในกีฬาฟุตซอลนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ